ความพยายามตลอด สิบหก ปี และการเสนอถึง สี่ ครั้งที่รอคอย ประสบความสำเร็จแล้ว หลังคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบสี่ ณ เมืองฝูโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มีมติเห็นชอบ ขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานของประเทศไทย ให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติแหล่งใหม่ของประเทศไทยและของโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายใต้หลักเกณฑ์ข้อที่ สิบ คือเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่มีความสำคัญสูงสุดสำหรับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในถิ่นกำเนิด ถือเป็นความสำเร็จและได้รับความไว้วางใจจากประเทศสมาชิก ให้การรับรองสนับสนุนไทยมาโดยตลอด หลังไทยใช้ความมุ่งมั่นและความจริงใจในการพูดคุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและการพยายามแก้ปัญหาในพื้นที่แก่งกระจานให้เป็นไปตามข้อมติและคำแนะนำต่างๆจากคณะกรรมการมรดกโลกและสหภาพสากลว่าด้วยการอนุรักษ์หรือ ไอ ยู ซี เอ็น ควบคู่กับการดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิทธิมนุษยชนของประชาชนในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ร่วมกับป่าเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและยุติธรรมต่อทั้งธรรมชาติและมนุษย์ทุกคน การที่ประเทศไทยได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางธรรมชาติในกลุ่มป่าแก่งกระจานครั้งนี้จะเป็นผลดีต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในอนาคตดูจากการประเมินขององค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกเกี่ยวกับอัตราการเติบโตของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเพื่อเยี่ยมชมแหล่งมรดกโลกที่มีถึงประมาณปีละหนึ่งล้านคนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเล่าให้ฟังว่าการได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางธรรมชาติเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่งจะกลายเป็นแม่เหล็กหนึ่งตัวที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้กลับมาใช้จ่ายและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอีกครั้งเมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทยและของโลกดีขึ้นขณะเดียวกันรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมยังได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนมรดกโลกเพื่อนำมาใช้ศึกษาวิจัยและดำเนินโครงการต่างๆเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงการขอเงินทุนจากองค์กรที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อสิทธิมนุษยชนให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ร่วมกับผืนป่าแก่งกระจานจะสามารถทำได้ง่ายขึ้นด้วย
เราทำงานกันอย่างหนักค่อยๆปรับสภาพแล้วก็ผลักดันให้แก่งกระจานได้ขึ้นเป็นมรดกโลกสิ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับในวันนี้ก็คือการนำเอาผืนป่าแก่งกระจานขึ้นเป็นมรดกโลกแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์แสดงให้เห็นถึงความพร้อมว่าความหลากหลายทางชีวภาพที่ไทยได้มีให้กับชาวโลกแต่ละปีแต่ละปีพื้นที่ป่าของเรานั้นอยู่ในความเสี่ยงที่จะโดนรุกรานมากขึ้นด้วยการที่จำนวนประชากรประเทศไทยนั้นเพิ่มขึ้นอยู่ทุกปี
แก่งกระจานมีจุดเด่นที่หลายคนไม่เคยรู้ เป็นพื้นที่แห่งเดียวในภาคกลางที่สามารถชมทะเลหมอกได้เกือบตลอดทั้งปี ตรงจุดชมทะเลหมอกกิโลเมตรที่ สามสิบหก ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงาม และเข้าถึงสะดวกที่สุด บนเส้นทางสายวังวนพะเนินทุ่ง ก่อนถึงทางลงสู่น้ำตกทอทิพย์ โดยในยามเช้าจะเห็นทะเลหมอกสีขาวปกคลุมทั่วหุบเขาเมื่อทะเลหมอกสลายตัวไปแล้ว จะมองเห็นผืนป่าดงดิบที่อยู่ด้านล่าง ท่ามกลางเทือกเขาสลับซับซ้อน ไกลสุดสายตา หากโชคดีอาจได้เห็นนกเงือก นกกก และนกเงือกกรามช้าง บินอยู่เหนือผืนป่าแห่งนี้ ปิยาพันธ์ยังเทียน รายงาน